온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모.
อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับสายกาชา Inblackm Thailand เปิดมานานถึง สิบ ปี พร้อมโปรลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดผู้ติดตามเพจถึง ห้าแสน คน ถ้าใครนะคะกำลังหาร้านเติมเกมอยู่นะ แนะนำร้านนี้เลย เติมดีเติมไว รับประกันสินค้าให้ได้อีกด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง แปด บาทซีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้เราก็มาจบนะคะในด่านของ สิบสี่ สามสิบ และ สิบสี่ สามสิบเอ็ด กันเลยนะคะ บอกเลยว่าทีมนี้นะคะใช้ไม่ยากเลยค่ะ อาจจะเป็นสามฮิวนะคะที่มาใช้ หรือถ้าใครนะคะคิดว่าทีมของเราเนี่ยฮิวทันอยู่แล้วเนาะสามารถใช้น้องทับทิมแทนน้องพาเฟ่นะคะ หรือแทนตัวของเพียวเวลาได้เลยเช่นกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะเซฟไม่ได้เน้นนะคะน้องทับทิมเท่าไหร่นะ ก็เลยใช้เป็นเซฟนี้นะคะ เพราะว่ากังวลว่าจะฮิวทันหรือเปล่า เพราะหนึ่งค่ะเราจะต้องฮิวนะคะประคองในส่วนของดาร์กโกโก้ให้มันไม่ตายนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บสามดาว สามารถ auto ได้เลยค่ะทุกคน แต่ถ้า skill นะคะมันขัดกัน เรานะคะสามารถเอานิ้วเนี่ยจิ้ม skill นะคะได้เลยเช่นกันค่ะ แต่จะบอกว่ามอน สิบสี่ สามสิบ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความต่อเนื่องกันนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แทบจะไม่ได้พักหายใจหายคอกันเลยค่ะ นี่นะคะ ที่เอามาสอบอามาสามฮิวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งค่ะ การที่จะเอ่อจะฮิวให้เต็มหลอดเนี่ยมันจะต้องฮิวแรงระดับหนึ่งเพราะด่านนี้เนี่ยเขาลดนะคะในส่วนของการฟื้นฟูลงนะทุกคนนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า damage ไม่พอนะคะ เอาทับทิมมาช่วยเร่ง damage ได้นะคะเออมันจะสามารถเร่ง damage ตัวของน้องแกะเอแคนะคะ แล้วก็ตัวของดาโกโก้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นบทสนทนานะคะของพ่อลูกแล้วก่อนที่จะเริ่มนะ อันนี้เจก็เลยอ่าไม่ได้ตัดในส่วนนี้ออกไปนะคะ อาจจะมีอ่านเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเซฟจะไปสรุปรวมอีกทีนึงนะคะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอ่าใน episode ที่ สิบสาม และ สิบสี่ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าคิดว่าจบลงด้วยดีไหมนะคะ แต่ว่าน้องเอ่อขอเรียกน้องนะ น้องดาร์กช็อกนะคะ ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรกันเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ skip กันไปในการลงด่านต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เพิ่มเข้ามานะในส่วนของด่านนี้กันนะ ต้องบอกเลยนะว่าเอ่อถ้าใครนะคะกังวลว่าจะฮิวไม่ทันเนาะก็ใช้เป็นเซตนี้ฮิวได้นะคะ หรือจะใช้น้องทัพทีมนะแทนพาเฟ่ก็ได้เนาะ เพราะว่าทัพทีมจะเพิ่มพลังโจมตีนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสายฟื้นฟูนะคะ ถ้ายิ่งมีพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งฮิวแรงขึ้นนะ อ่ะบอสด่านนี้นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเนาะจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะคะอ่าลองสังเกตนะว่าเลือดมันถ้าเรา heal ทันนะคะ เลือดเต็มหลอดมันจะทำ damage เท่าเดิมเกือบตลอดเลยทุกคน แต่จะบอกทุกคนนะคะว่าเอ่อด่านนี้เนี่ยยังไงนะคะดาโกโก้จะตายหนึ่งครั้งนะคะเซฟก็เลยเอาสมบัติตายเกิดมาใช้นะคะ เน้น heal ให้ทันค่ะ และทำ damage เรื่อยๆ ความหวัง damage นะคะอยู่ที่ เอ แค แกะแล้วก็ตัวของดาโกโก้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าตายหนึ่งครั้งนะ เวลาเราฮิวไม่ทันนะคะ อ่า มันก็จะล้างในส่วนที่บาดเจ็บไปนะคะทุกคน แต่ยังไงเราก็จะต้องฮิวให้ทันอยู่ดีนะคะ ตัวอื่นไม่ค่อยโดน damage เท่าไหร่เลยค่ะ จะโดนแค่ตัวของแทงตัวหน้าตัวเดียวนะคะ ตัวอื่นก็โดนนิดเดียวเอง ถ้าเรารู้สึกว่า skill เราไม่ทันนะคะ เอามือกดช่วยได้แบบที่เซฟกดเมื่อกี้นะคะ โอเค สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ เอาละค่ะ พอถึงช่วงนี้นะคะ หลายทีมจะฮิวไม่ทันนะคะ ก็ลองดูว่า เอ้ย ฮิวทันไหม ถ้าฮิวไม่ทันลองเปลี่ยนตัวฮิวดูนะคะ อ่า โล่พลังชีวิตก็พอช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะ ฮิวไปค่ะ ฮิวทันไหม นี่นะคะเอ skill ไป โอเคค่ะ ทันเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ด่านนี้นะคะ ก็ใช้เซตนี้ได้นะทุกคน หรือถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าการฮิวนะคะ โอเคอยู่แล้วก็ใช้เป็นทับทิมได้นะคะ ทับทิมก็ฮิวได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่อาจจะฮิวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่ามันช่วยเพิ่ม damage ได้เลยนะคะ เอาล่ะ มา stage หน้าที่หนึ่ง อ่า สิบสี่ สามสิบเอ็ดกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอข้ามนะคะ เนื้อเรื่องไปก่อนนะทุกคน เผื่อแบบไม่ให้เป็นการ spoil นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ก็ในด่านนี้นะคะ จะเห็นว่าทุกอย่างมันดูราบรื่นหาง่ายดู easy นะใช่ไหมทุกคน แต่มันจะไป peak ค่ะ ตอนเจอ wave สุดท้ายที่มันเหมือนแยกร่างออกมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งทีมของเซฟเนี่ย damage ไม่พอนะคะ อ่ะ เซฟจะใช้ตัว heal แค่สองตัวนี้นะคะ เพราะมัน heal ค่อนข้างจะทันกันอยู่แล้ว ทีมนี้เซฟค่อนข้างลองหลายแบบมากทุกคน อันนี้ก็ลองเอา Dark Shock นะคะ มาช่วย นี่ค่ะ ทีมนี้ด่านนี้นะคะ ใช้ไปสองฮิวได้นะคะ ทุกคนไม่ติดเลย แต่สิ่งที่มันจะติดคือเราทำ damage ไม่ทันนะคะ โอเค เอาเรามาดูกัน ค่ะ พยายามลดลดพลังป้องกันอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ด้วยนะ มาเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราตีตัวใหญ่เนาะ มันจะแยกออกมาเป็นตัวเล็กอีกทีนึงนะคะ เซว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างทำให้เราเสียเวลามากๆเลย ถ้าเกิดทีมนี้นะคะ ทุกคนอยากใช้เนาะอาจจะใช้นะคะ ตัว ทับทิมมายืนคู่กับน้องแกะก็ได้นะคะ ลองสังเกตว่าฮิวทันไหม ถ้าฮิวไม่ทันก็เอาเป็นสามฮิวก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นน้องแกะนะคะ ทับทิม พาเฟ่หรือเพียวเวลาเนาะ ตามด้วย เอ เค ค่ะ แล้วก็ดาร์กช็อก อ่า ดาร์กโกก็ได้นะคะ อันนี้ก็พยายามนะคะ ทำ damage ไม่รู้จะทันหรือเปล่า หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะ คือถ้าไม่ทันอ่ะเซฟจะมีอีกทีนึงนะคะ ที่เซฟใช้ผ่านเนาะมาแนะนำให้ทุกๆคนนะคะ ได้ได้ดูกัน ส่วนใหญ่นะคะ ด่านสิบสี่เซฟว่าตัวหน้ามันจะตายบ่อยมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะ อ่ะ เหมือนพอเราตีตัวหนึ่งแตกปุ๊บ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ มันจะแยกร่างเป็นลูกกระจอกเรื่อยๆเลยทุกคน แล้วมันจะโจมตีไม่ทันนะคะ เห็นไหม เออ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังเหลืออีกนะคะ ลูกกระต๊อกนึงเนี่ย ห้าสิบแปดวินาทีสุดท้ายนะคะ โอ้ my god นะคะ นี่เห็นไหม อีกนิดเดียวนะคะ ทุกคน อีกเพียงนิดเดียวจริงๆ ไม่ทันนะคะ เห็นไหม สามารถใช้เซตนี้ได้ไหม สามารถใช้เซตนี้ได้นะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองมาใช้ฉลามกันดูนะคะ เออ หน่อย ค่ะ รอบนี้เซฟลองใช้ฉลามเชอร์เบตดูนะ เพราะเรื่องฮิลเราไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าใครเอาทับทิมมาอาจจะทำให้ผ่านง่ายกว่านี้นะคะ ทุกคน ลองดูได้นะ ทับทิมเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ skip เนื้อเรื่องสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ก็รอบนี้นะ เซฟเราใช้เป็นฉลามเชอร์เบตนะคะมา อ่า ที่จริงถ้าใช้ทับทิมนี่อาจจะผ่านได้นะทุกคน เออ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะคะ อันนี้ฉลามเชอร์เบตเนี่ยมันปาดตรงแถวหน้าด้วยเนาะ เซฟก็เลยเออ ก็เลยลองนะคะ เราเอาน้องมาใช้ดู นี่ค่ะ แต่ว่าต้องพยายามฮิวให้ทันนะคะ เพราะว่า อ่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าพอเรามีแท้งต้นเดียวเนี่ย มันจะโดนนะคะ damage ต่อมอนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย โอเคค่ะ ฮิวไปค่ะ โอเค กระโดดนะคะ โอเค มันแตกย่อยเป็นตัวเล็กอีกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลย เลยฉลามเชอร์เบตโดนบาดเจ็บเลยนะ debuff ขึ้นบนหัวนะคะ เอามาล่ะ เราเจอตัวใหญ่กันแล้วนะคะ รอบนี้เหมือนจะ damage ไวขึ้น นี่ค่ะ โอเค ตัวเล็กนะคะ แตกเป็นตัวเล็กสองตัว แต่มันยืนหน้ากระดานเหมือนกันเลยนะ โอเคค่ะ พยายามฮิวให้เต็มหลอดนะคะ โอเค นะเหมือนรอบนี้นะจะได้นะทุกคนอ่ะมาดูกัน ถ้าเรารู้สึกกด skill ไม่ทันนะคะ เอามือกดจิ้มแบบนี้เลย แต่ปล่อยให้มัน auto เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนตรงซ้ายมือนะคะ ปล่อยให้ auto เหมือนเดิมค่ะ แต่แค่เรากดช่วยนะคะ จังหวะที่มันแบบ skill เบียดๆกันนะคะ โอเคนะคะ ถ้า Dark Choc ไอ้ Dark โกโก้นะคะ ตายหนึ่งครั้งอย่างน้อยเราก็ยังมีสมบัติตายเกิดนะคะอยู่ เหมือนอันนี้จะเราจะเน้น damage นะคะ ถ้าเกิดว่าแต่ละทีมเนี่ยคิดว่าไม่ได้ใช้สมบัติตายเกิดอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นเคียวคีก็ได้นะคะ ได้เพิ่ม damage ขึ้นไปอีกนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วตัวเดียว จะมีแยกร่างมาอีกไหมนะ โอเคค่ะ ทุกคนก็เซฟเลือกเอาฉลามเชอร์เบตมาช่วยนะคะ ในฉากสุดท้ายนะคะ หรือจะไปทับทีมก็ได้เช่นกันนะทุกคน เซฟว่ามันน่าจะโอเคทั้งคู่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งกันดีกว่านะคะว่าเราใช้ท็อปปิ้งอะไรกันบ้างนะคะเผื่อใครนะคะจะใช้เป็นเอ่อ Holly Berry แทนนะคะ ก็ได้เช่นกันแต่ลดความเสียหายเนี่ยขอ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นไปนะคะ หรือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นกันค่ะ ทุกคนพยายามฮิวให้ทันนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายืนไม่ไหวเนี่ยก็ สี่สิบห้าเปอร์ก็กำลังดีนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เซฟก็ใช้ ถ้าเจอเซฟลงอ่ะ เซฟจะใช้เป็น สามสิบเก้า เพราะว่าท็อปปิ้งเซฟหมดแล้ว อ่า Holly Berry นะคะ ข้อเสียคืออะไรเนาะ damage อาจจะไม่เปรี้ยงป้างนะคะ เท่าตัวของ Dark โกโก้นะคะ แล้ว Dark โกโก้มันมี debuff อื่นอีกเนาะที่สามารถทำต่อบอลได้นะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ ถ้าเราจะใช้ Holly Berry หรือตัวของ Dark โกโก้ตัวใดตัวหนึ่งค่ะ นะคะ ท็อปปิ้งอาจจะไวๆนะคะ เพราะว่าเซฟเคยอ่ะแนะนำท็อปปิ้งของทีมนี้ไปแล้วนะคะ ในด่านของ สิบสี่ ยี่สิบแปด และ สิบสี่ ยี่สิบเก้า นะคะ ทุกคนก็ใช้ทีมใกล้เคียงกันเลยนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็ลองดูกันได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตัว เอ เค นะคะ ก็อย่างที่บอกไปมาว่า ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า skill ช้านะคะ ก็ใส่เป็นลดความเสียหายอ่ะลดความเสียหายบวกกับ cool time ได้นะคะ แต่ของเซฟเนี่ยขาด damage เนาะ เซฟก็เลยใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีนะคะ ผสมเข้าไปแทนนะคะทุกคน อ่าค่ะ ตัวของน้องแกะนะคะก็เน้นลดความเสียหายนะคะ ออฟรองและ cool time อันนี้เนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าทำได้เนี่ยเราสามารถเอาไปลง arena ก็ได้เช่นกันค่ะทุกคน ตัวของเพียววิลานะคะ เซฟแทบจะไม่ใช้ลดความเสียหายเลยนะ เน้น cool time ล้วนๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยยืนด้านหลัง ไม่ค่อยโดนมอนนะคะ ก็เลยใช้เป็นเซตนี้ได้ ตัวของพาเฟ่นะคะ ก็เซฟใช้เซตเดียวกับ arena ที่เซฟเคยลงเลยเนาะ ก็คือจะมีลดความเสียหายเข้ามาเกี่ยวนะคะ แล้วก็จะมี cool time นะคะ พ่วงเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Dark โกโก้นะคะ ก็คงเป็นลดความเสียหายล้วนเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะดาโกโก้นะคะก็อ่าจะเป็นแบบท็อปปิ้งที่เราเคยแปะไว้เลยเนาะตัวของฉลามเชอร์เบตนะคะ ก็รอบนี้เซฟเน้นนะคะให้มาเคลียร์มอนเนาะก็ อาจจะใช้เซตเดียวกับอารีนานะคะเซฟไม่ค่อยได้เปลี่ยนท็อปปิ้งเท่าไหร่เนาะเพื่อการประหยัดนะคะเงินในการใช้ท็อปปิ้งด้วย ก็เลยจะเน้นนะคะเป็นโจมตีสองหรือสามเม็ดก็ได้นะทุกคนสำหรับด่านนี้นะคะเมื่อกี้สังเกตนะว่าอ่าฉลามเนี่ยไม่ค่อยโดน damage มากเท่าไหร่เนาะก็เลยนะคะจะเน้นเป็นพลังโจมตีสามเม็ดไปเลยก็ได้แล้วลดความเสียหายสองหรือจะโจมตีห้าเลยก็ได้เช่นกันนะคะอยู่ที่ทีมของแต่ละคนเลยครั้งนี้นะของเซฟก็จะใช้เป็นเซตนี้นะคะเพราะมันเป็นเซตเดียวกับอารีนานะคะแอบเขินๆเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนท็อปปิ้งเท่าไหร่นะพยายามใช้เซตเดียวกับอารีนาเนาะหลายๆคนนะคะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะเพราะไม่งั้นเปลี่ยนท็อปปิ้งทีบางทีจะต้องมาหาจังหวะการใช้ skill ใหม่ทีนึงนะคะว่าท็อปปิ้งเดิมมันเป๊ะกว่าอะไรอย่างนี้อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะเพราะเซฟเคยเป็นละนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการผ่านด่านนะคะสิบสี่ สามสิบ และ สิบสี่ สามสิบเอ็ด นะคะใน episode ที่ สิบสี่ นั่นเองนะคะส่วนด่านมืดเนี่ยตอนนี้พยายามทยอยเก็บอยู่นะทุกคนก็รอดูรอชมกันได้เลยนะครับนะคะก่อนจากกันนะฝากกดติดตามนะคะเพจ 8bahtz ด้วยนะ สามารถนำไปแชร์ได้นะคะ เดี๋ยวเซฟจะสรุปทีมอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะ หากผิดพลาดประการใดเซฟต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน part ถัดไปนะจะเป็นการแนะนำอะไรนะคะ รอติดตามชมกันได้เลยนะนะคะเร็วๆนี้นะคะจะมีกิจกรรมจากช่อง 8bahtz นะคะ ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ อาจจะเป็นสายวาดรูปหรือเปล่านะคะ ก็รอติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอดู feedback หลายๆอย่างก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเซฟจะมาแจ้งนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ